สวัสดีครับ sunitjo Travel Channel นะครับ ตอนนี้ อ่าเมื่อสักครู่นี้เดินเล่นนะแถวแถวมัสยิดทองคำนะแล้วก็หิวน้ำ เดินลงไปอ่า หาน้ำมากินนี่ครับ โอ้ นี่จะเป็นน้ำพุนะรู้สึกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำพุ มีน้ำพุ ลมมาทางนี้ด้วย รู้สึกว่าลมจะมาทางนี้นะครับ ลมมาทางนี้ เชื่อ น้ำมะพร้าว เพื่อนๆบางทีอาจจะไม่เคยเห็นเงิน Brunei นะฮะ นี่แบงค์ห้าสิบนะฮะ แบงค์ห้าสิบ Brunei นะครับ จะเป็นแบงค์สิบ Brunei นะครับแบงค์สิบ อันนี้เป็นเหรียญแบงค์บาทนะครับหนึ่งเหรียญเท่ากับยี่สิบห้านะฮะ เท่าเท่าเงินสิงคโปร์นะครับ ก็เมื่อกี้มีร้อยเหรียญก็ทอนมานะฮะ ลองชิมดูนะว่าน้ำไอ้นี่มันรสชาติเป็นไงนะ อ๋อ รู้แล้วครับของไทยเรานี่เอง ของชาวเกาะนะฮะ ของไทยเราครับชาวเกาะ ส่งขายทั่วโลกครับ อืม อืม ไม่หวานเท่าไหร่ เป็นน้ำมะพร้าว มันมีอย่างหนึ่งไม่รู้อะไร คล้ายๆพุทธสลัดนะไม่รู้ว่าหวานหรือเปล่า เดี๋ยวชิมดู อืมก็โอเค ไม่ผิดหวังครับอย่างที่คิดนะ เป็นฟรุตสลัด ตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้า ชื่ออะไรอ่ะ ห้างสรรพสินค้าอยู่ตรงข้ามกับมัสยิดทองคำนะฮะ อยู่ในเมือง บรรดาเสรีเบกาวันเลยครับ แปลกมากเมืองนี้ไม่ขายเหล้าเลยไม่มีเหล้า ไม่มีเบียร์ขายในซูเปอร์มาร์เก็ต อยากกินต้องพามาเองนะครับใครที่มาเที่ยวเมือง ไว้ประเทศนี้นะ ก็พกเข้ามาเองครับ เหล้าก็ คนหนึ่งไม่เกินสองลิตร เบียร์ไม่เกินยี่สิบป๋องนะ เข้ามาต้องแจ้งนะแจ้งตม แจ้งที่สนามบินเลยนะครับถ้าเอามา เขาเอามาได้ถ้าไม่ถ้าไม่แจ้งมีความผิดครับ เพราะก็แม่คนในชาติเขา เสพของมึนเมาฮะ ยาเสพติดโทษประหารเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรอยู่ครับ
พุทธสลัด
อ๋อเลยครับโอ้โห หน้า
ดูข้างล่างไม่ให้กินหรอก
หน้าหน้าไม่สะอาดเลย
ไม่ให้กินหรอกครับดูข้างล่างเอา
ผมแย่งเลยครับ
นั่นไม่ได้ซื้อเอง
อร่อยนะอร่อยอร่อยครับผมแย่งได้ครับผมกินไปถ้วยหนึ่งครับผมขอแย่งได้ไหมครับ
ลองลอง เอากินแล้วเหรอ
หมดแล้วครับอร่อยเลยครับไม่พอครับไม่พอ
ไม่ซื้อแบบนี้เหมือนกันเหรอ
ไม่พอไม่พอเอ้ยคุณถามผมเลยเห็นผมทานอร่อยแล้วคุณจะทานตามผมใช่ไหม โอ้โหผมแย่งได้ไหมเนี่ยขอขอขอครึ่งได้ขอครึ่ง
เดี๋ยวไปเป็น
อุ้ยหิวจังเลยหมดแล้วถ้วยหนึ่งขอครึ่งขอครึ่งขอครึ่ง
อืมอร่อย
ผมเห็นว่าว่าผมบอกแล้วไงว่าอร่อยจริงๆนะขนมนี้ผมผมทานแล้ว
เอาแล้วป๋าซื้อมาแล้วเหรอ
สุดยอด ทานแล้วอร่อยหมดแล้วที่ผมแย่งทานเนี่ย
ผมไม่รู้ ไม่เห็นไม่ทั่วเลย
โน่นไปดูดิ
มามาดูหลักฐาน
เออ อร่อยแม่เห็นไหมบอกแล้ว
เหมือนใส่นมเลย ไม่โม้ ป๊อปเปียกขี้โม้
น้ำนี่ครับเพื่อนๆอร่อยครับมีคุณค่า นะ น้ำ
น้ำว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
แล้วคุณมากินไก่
เราเรามาเฮ้ยเรากินหางจระเข้เมืองไทยแล้วครับจระเข้ฟาดหางเมืองไทยแล้วลองรู้จระเข้ฟาดหางของ Brunei ว่า มันจะอร่อยไหม
ที่บ้านมันมีกินมากินที่ Brunei
อย่าพูดตลกกับพุ่งใส่หน้านะ
<laughs> อ้าวเจอกลุ่มคนไทยครับ
ได้ยัง โอ้โห สวัสดีครับ
เจอกลุ่มคนไทยไม่รู้ว่า
ของการ
เขามาจากไหนกัน
แล้วไหนครับคุณปัจจัยเนี่ย
เห็น
มาเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้
นี่ครับเจอกลุ่มคนไทยครับ
สวัสดีครับสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์ครับผม
อ๋อ อ่าสวัสดีครับเชิญครับ
โอ้วางอยู่ตรงนี้
นี่เมื่อกี้ไปมันแล้ว
ไปมาแล้ว
สวยไหม
สวย
เข้าไปข้างในได้ไหมครับ
เข้าไปได้ไหมไม่ดีหรอกพวกเรามันไม่มีอะไรเข้าไปละหมาดอย่างเดียว
อ้าวครับพี่ก่อน ขนม
ไม่ได้มีพระมี
อ๋อ
อร่อยอร่อยอร่อยคุณดู
อะไร
ไม่ได้เข้าไป
ชิม กินอะไรมา
ไม่ได้มาพูดว่าไม่ดี
อืม
อะไรกินยาก
เราตัดเลย
เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองดูดูอร่อยอร่อย
คือเขาเป็นที่ละหมาดเขา
ใช้ได้เลย
ไปกินข้าวกันมันเหรอ
กินแล้ว
นี่
นี่อะไรอ่ะ กินหมดเลยครับ <laughs> หิว อร่อยจริงๆ ไอ้คนรัสเซียแล้วคุณเอาขยะไปผมทำไมเนี่ย
โทษทีนะครับเมื่อกี้มองผิดไปนึกว่าคุณเป็นขยะสังคม คุณรอเล่น เป็นยังไงอร่อยไหมของเทพของไทย
น้ำนี้จืดๆ
ประเทศคุณไม่บ้านคุณไม่มีมะพร้าวหรือไงอยู่ชายทะเลอ่ะ
ไม่ใช่มันนี่ของชาวเกาะของไทย
อ๋อชาวเกาะแล้ว
ชาวเกาะ ของไทยเดีย ขนมซื้อมากินให้หมดนะ
นี่ไง
กินไม่หมดนะ
อร่อยแต่มันอิ่ม ไอ้ถ้วยนี้อิ่มเลยอ่ะ ถ้วยนี้อิ่มเลยอ่ะถ้วยเดียวอ่ะต้องกินข้าวแล้วอ่ะ ไอ้ฟู้ดสลัดเนี่ย อิ่มเลย
มันออกเปรี้ยวๆ
แค่นี้พอละอิ่มละกลับบ้าน อิ่มไหม อิ่มไหมนะ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีร้านไหนร้านข้าวต้มโต๊ะลุงเปล่า
ถ้วยเดียวจริง โอ้บอกกินแล้วอิ่ม
บูไน
คุณ
อยากกินอยากกินพวกพวก
ข้าวต้มมะลุง มีร้านมั้งร้านคนจีนเนี่ย
ผัดผักผัดอะไรพวกนี้นะ ข้าวต้มโต๊ะลุงแบบผัดกระเฉดหมูกรอบอะไรไม่รู้มีเปล่าไม่น่ามีอะ
ไปกันมา
อ่ะ
อิ่มเลยอ่ะ ไอ้ถ้วยนี้อิ่มเลย
เอาทิ้งป๋าขยะ
ของผมให้คนแก่ ไอ้หลานใช่คนแก่
ของป๋า
ผมบาปกรรมนะมึง
ไม่บาปหรอกปะถ้าคนแก่ไม่บาป
ฮะ
บาป
บาปกรรมไหมเนี่ยโน่นทิ้ง
เอาก็รับไปแล้วอยู่ไหนแล้ว
เดิน
ข้างนี้ค่อนข้างใหญ่ ครับ ป๋าซื้ออะไรมากินเหล้า แล้วแล้วแต่ สัญลักษณ์ของเขานะโอเคครับ
อะโวคาโดไม่ใช่ อะโลเวล่าอะโลเวล่านะครับแล้วก็เป็น อาหารเจที่ของอินโดครับ ครับลองทานดูว่า มันจะเป็นอะไรหรืออร่อยแค่ไหนจะอร่อยครับมันจะได้รสชาติของคนไทยไหม
หล่อจริง มาเลยหันมา สวัสดีครับ นี่ครับคุณรัสเซียนะครับก็มาเที่ยวด้วยกันนะฮะ
สรุปสุดท้ายก็ไม่พ้นมือถือ
ฮะ แบตหมดเหรอแบตหมด
ฝนตกเนี่ย
ไม่ตกครับ
น้ำเนี่ย
น้ำ
โอโปอ่ะมัน
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
มันข้อเสียมัน
น้ำ
sunitjo Travel
ชาร์จ
เนี่ยเหรอ
Channel ครับ
ด้วยถ่ายไปด้วยถ่ายถ่าย